เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่า ตั้งใจจะทำอย่างหนึ่ง แต่สุดท้ายกลับไปทำอีกอย่างหนึ่งตลอดเลย โดยเฉพาะพฤติกรรมเดิมๆที่เราไม่ชอบเนี่ย อยากจะหยุดใจจะขาด แต่ก็เหมือนหนีไม่พ้นสักที วันนี้เราจะมาลองดูคู่มือที่ต้องบอกว่าเรียบง่ายนะ แต่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยให้เราตัดวงจรพวกนี้ได้ตั้งแต่ต้นตอของมันเลยครับ คือผมว่าเราทุกคนต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แน่นอนใช่ไหมครับ แบบตั้งใจไว้อย่างดีเลยนะ ว่าวันนี้จะไม่โกรธ แต่สุดท้ายก็ปรี๊แตกจนได้ หรือตั้งใจว่าจะปล่อยวางเรื่องนั้นแล้ว แต่ในใจกลับยิ่งยึดแน่นเข้าไปอีก หรือที่เจอไปบ่อยเลย ตั้งใจว่าจะไม่ตอบโต้ แต่แหม แค่วินาทีเดียวเท่านั้นแหละ นิ้วมันไปไวกว่าความคิด พิมพ์ข้อความสวนกลับไปเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ครับเนี่ย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ต้นตอจริง ๆ ของปัญหานะมันไม่ได้อยู่ที่การกระทำที่เราทำลงไปแล้วนะ แต่มันอยู่ที่วินาทีเล็กๆ ก่อนหน้านั้นต่างหากครับ วินาทีที่เราเผลอปล่อยให้สติมันหลุด ปล่อยให้ใจมันไหลไปตามอารมณ์แบบไม่รู้ตัวเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้วงจรอัตโนมัติที่มองไม่เห็นเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง คือต้องบอกว่าวงจรเนี่ยมันทำงานเร็วมากแล้วก็เงียบมากจริงๆครับ แค่การแจ้งเตือนในมือถือแค่ครั้งเดียวเนี่ยสามารถทำลายวันดีๆของเราได้ทั้งวันเลยนะ ไอ้ตัวกระตุ้นเล็กๆที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำเนี่ยแหละครับ มันจุดชนวนปฏิกิริยาลูกโซ่ได้เลยนะ ทั้งความคิดความรู้สึกแล้วก็การกระทำแย่ๆตามมาเป็นพรวนเลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมติว่าเรากำลังจะนอนอยู่แล้วเชียว แล้วจู่ๆเสียงแจ้งเตือนมือถือก็ดังขึ้น ติ้ง แค่นั้นแหละครับ ใจมันสะดุ้งวาบขึ้นมาเลย แล้วความคิดก็เริ่มทำงานทันที ฮะ เขาหมายความว่ายังไงทำไมพิมพ์มาแบบนี้ แล้วเป็นไงครับ นิ้วเริ่มพิมพ์ตอบกลับอัตโนมัติเลย จากเรื่องเล็กๆ กลายเป็นว่าลุกลามใหญ่โต โต้เถียงกันไปมา คืนนั้นทั้งคืนนอนไม่หลับ แถมยังพานอารมณ์เสียไปทั้งวันรุ่งขึ้นอีก เห็นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นเร็วขนาดไหน ฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ กุญแจที่จะหยุดวงจรนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่การไปพยายามห้ามผลลัพธ์ที่ปลายทางนะ แต่คือการย้อนกลับมาเพื่อจับมันให้ทันณจุดเริ่มต้นที่มันเล็กที่สุด เงียบที่สุด จุดที่มันเพิ่งจะก่อตัวขึ้นมานี่เอง คำถามคือ แล้วเราจะหยุดมันได้ยังไง คำตอบเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ มันมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อตัดวงจรอัตโนมัตินี้โดยเฉพาะเลย ให้เรานึกภาพเหมือนเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟในบ้านนะครับ ที่เราสามารถสับมันลงได้ทันทีก่อนที่ไฟจะลัดวงจร เครื่องมือที่ว่านี้มีชื่อเรียกว่าสติปัฏฐาน สี่ ครับ หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ฐานที่ตั้งของสติ สี่ ประการนั่นเองครับ มันเหมือนเป็นคู่มือที่บอกเราว่า ให้เอาสติของเราไปวางไว้ใน สี่ จุดสำคัญ เพื่อให้เราเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าตามความเป็นจริง แล้วเราก็จะสามารถหยุดวงจรอัตโนมัติพวกนี้ได้แบบทันท่วงทีเลย ใช่แล้วครับ สติปัฏฐาน สี่ เนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีปุ่มหยุดฉุกเฉินติดตัวอยู่ถึง สี่ ปุ่มเลยนะ ให้เราเลือกใช้ได้ตามสถานการณ์ครับ ปุ่มแรกคือการกลับมารับรู้ที่กายของเรา ปุ่มที่ สอง คือการสังเกตเวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์ที่มันเกิดขึ้น ปุ่มที่ สาม คือการมองดูสภาวะของจิตของเราในตอนนั้น และปุ่มสุดท้ายก็คือการเห็นธรรม หรือก็คือสภาวะความคิดและอารมณ์ต่างๆ ที่มันปรุงแต่งขึ้นมาในใจของเรานั่นเองครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดตัดแรกเลยดีกว่า ซึ่งเป็นจุดที่ต้องบอกว่าเร็วที่สุดและง่ายที่สุดแล้ว นั่นก็คือร่างกายของเราเองนี่แหละครับ ร่างกายเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยด่านแรกเลยนะ ที่จะดังขึ้นมาก่อนที่ใจของเราจะพังเสมอ จุดที่น่าสนใจก็คือร่างกายของเราไม่เคยโกหกครับ ลองสังเกตดูสิครับ ก่อนที่เราจะพิมพ์ข้อความแรงๆออกไปเนี่ย มือของเรามักจะเกร็งหรือกำแน่นก่อนเสมอเลยนะ หรือก่อนที่เราจะเริ่มโต้เถียง หน้าอกมันจะรู้สึกแน่นๆอึดอัด หรือก่อนที่ใจจะเต้นรัวเพื่อเตรียมหนีจากสถานการณ์อะไรบางอย่าง ร่างกายมันจะส่งสัญญาณเตือนเราก่อนเสมอเลยครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าร่างกายมันเตือน เราก็มีเทคนิคง่ายๆ สาม ขั้นตอนที่ทำได้ทันทีเลยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังจะหลุดนะ ลองทำแบบนี้ดู ขั้นที่ หนึ่ง รู้ทัน แค่รับรู้ความรู้สึกทางกายก่อน เช่น เออ ไหล่เรากำลังเกร็งอยู่นี่นา ขั้นที่ สอง คลาย ไม่ต้องคลายทั้งหมดนะครับ เอาแค่จุดเดียวพอ เช่น ตั้งใจปล่อยไหล่ที่เกร็งอยู่ให้มันตกลง และขั้นที่ สาม หายใจ หายใจเข้าออกยาวๆ อย่างมีสติ แค่ครั้งเดียวก็พอครับ ทั้งหมดนี้มันเหมือนกับการที่เราเดินไปปิดวาล์วแก๊สก่อนที่ไฟจะลุกท่วมบ้านเลยแหละครับ โอเคครับ นั่นคือจุดตัดแรกที่กาย ต่อไปเรามาดูจุดตัดที่ สอง กัน ซึ่งก็คือเวทนาครับ เวทนาก็คือความรู้สึกดิบๆ ที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละครับ ซึ่งมันจะมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นนะ คือสุข ทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ คือเฉยๆ ซึ่งไอ้ความรู้สึก สาม อย่างนี้แหละครับ คือแรงขับเคลื่อนที่ทรงพลังมากๆ ที่คอยลากเราไปสู่การกระทำต่างๆ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการแยกให้ออกระหว่างการรับรู้ความรู้สึก กับการเชื่อฟังคำสั่งที่มันแฝงมากับความรู้สึกนั้น คือเวลาที่ความรู้สึกทุกข์หรือความเจ็บปวดมันเกิดขึ้นเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่สัญญาณกลางๆ ที่บอกว่า ตอนนี้มีความเจ็บปวดอยู่นะ แต่ปฏิกิริยาที่ขาดสติของเราเนี่ย มันจะได้ยินเป็นคำสั่งเร่งด่วนว่า ฉันต้องหยุดความเจ็บนี้เดี๋ยวนี้ เห็นความต่างไหมครับ มันเป็นแค่สัญญาณเตือน แต่เราดันไปปฏิบัติตามมันเหมือนเป็นคำสั่งที่ต้องทำทันที แล้วจะทำยังไงล่ะ ง่ายมากเลยครับ แค่ลองถามคำถามง่าย ๆ นี้กับตัวเองในใจ เอะตอนนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือว่าเฉยๆกันแน่ แค่การถามคำถามนี้คำถามเดียว มันสามารถเปลี่ยนสถานะของเราได้ทันทีเลยนะครับ จากการเป็นทาสของความรู้สึก ให้กลายมาเป็นแค่ผู้สังเกตการที่มองดูความรู้สึกนั้นอยู่ห่างๆแทน เอาละครับ จากกายมาสู่ความรู้สึก ทีนี้เรามาถึงจุดตัดที่ สาม กัน ซึ่งจุดนี้จะลงลึกไปถึงแก่นของปัญหาเลย นั่นก็คือการที่เราเอาตัวเราเข้าไปผูกติดกับอารมณ์ โดยใช้คำว่า ฉันเป็นนี่แหละครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะทันทีที่มีคำว่า ฉัน เข้าไปอยู่ในสมการ เช่น ฉันโกรธ มันไม่ได้มีแค่ความโกรธแล้ว แต่มันมีความจำเป็นที่จะต้องปกป้องตัวฉัน ต้องเอาชนะเพื่อฉัน ต้องตอบโต้เพื่อฉัน ไอตัวชั้นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้เครื่องจักรของวงจรนี้มันเดินหน้าต่อไปได้ เวลาที่เราพูดกับตัวเองว่าฉันโกรธ หรือฉันเศร้า สังเกตไหมครับว่ามันเหมือนกับเป็นการหลอมรวมตัวตนทั้งหมดของเรา เข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับสภาวะอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีทางหนีเลย เหมือนกับว่าตัวเราได้กลายเป็นก้อนความโกรธนั้นไปแล้วทั้งตัว แต่ทีนี้ลองดูนะครับ แค่เราลองเปลี่ยนภาษาที่ใช้กับตัวเองนิดเดียว จากฉันโกรธเป็นในจิตกำลังมีความโกรธเกิดขึ้น หรือจิตกำลังประสบกับความโกรธ แค่นี้เองครับ มันสร้างระยะห่างขึ้นมาทันทีเลยนะ มันเปลี่ยนสถานะของเราจากคนที่กำลังเป็นไฟลุกท่วมตัวกลายเป็นคนที่กำลังยืนมองดูกองไฟอยู่ห่างๆอย่างปลอดภัย และเมื่อเราสามารถใช้จุดตัดทั้ง สาม นี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่กาย ที่เวทนาหรือความรู้สึก หรือที่จิต สิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือ พื้นที่แห่งอิสรภาพนั่นเอง เป้าหมายสูงสุดของเรื่องนี้ทั้งหมดไม่ใช่การพยายามที่จะไม่รู้สึกโกรธ หรือไม่รู้สึกอย่างอีกต่อไปนะครับ นั่นมันเป็นไปไม่ได้ แต่คือการสร้างช่องว่างเล็กๆ หรือการหยุดที่มีสติขึ้นมา ระหว่างสิ่งเร้าที่เข้ามากระทบ กับการตอบสนองของเรา และในช่องว่างเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนจากปฏิกิริยาที่ทำลายล้าง ไปสู่การตอบสนองที่มาจากความเข้าใจได้ และนี่ก็คือบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดในวันนี้ครับ คือการเปลี่ยนจากปฏิกิริยาอัตโนมัติ ไปสู่การตอบสนองอย่างมีสติ เราเริ่มจากการรู้ทันกาย ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนแรก จากนั้นก็แยกแยะเวทนาให้เห็นว่าเป็นแค่สัญญาณไม่ใช่คำสั่ง และสุดท้ายคือเปลี่ยนมุมมองต่อจิต จากการยึดว่าฉันเป็น สู่การมองเห็นว่ามันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นชั่วคราว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างช่องว่างแห่งอิสรภาพขึ้นมานั่นเองครับ และสุดท้ายคำถามที่ผมว่าทรงพลังที่สุดก็คือ เมื่อเราสามารถสร้างพื้นที่ว่างนั้นขึ้นมาได้แล้วจริง ๆ เราจะเลือกทำอะไรในพื้นที่นั้น คำตอบของคำถามนี้อยู่ในมือเราแต่ละคนเสมอครับ